มาตอบคอมเมนต์นี้ก่อน ยายใช้ลิปสติกสีอะไร ทำไมติดดีจัง กินข้าวก็ไม่ลบ ลิปสติกบ่ นี่สิบอกให้ <laughs> ลิปสติกยายส้ม อาบน้ำเพิ่งแล้ว อาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวว่าห้องน้ำยายส้ม ห้องน้ำคนรวย <laughs> ห้องน้ำคนรวยไปหน่อย เลือกสมัยจันลายซาลิปสติกของอันเมมลี่นิวยอร์ก พุ่นอันมันมีหลายสีเด้มีเบอร์118 160มันใบหวยเด้สุจะพากันไปซื้อเลขมันเสียเงิน <laughs> เพราะมันใบหวย <laughs> อันก็สิซื้อเลขก็ซื้อเอาตัวเจ้าของฝันอย่าสิไปซื้อเลขดังเออเห็นบ่ซื้อเอาตัวเจ้าของฝันตัวเจ้าของมักแต่มันสิออกมันสิได้มันตึงได้เองดอกเห็นบ่นี่ลิปสติกมีตั้งหลายสีพุ่นน่ะ มันเลือดสมันแต่ ลิปสติกยายส้ม ยายส้มเลือดสมันแต่ บ่ มีอย่างแน่มีอะไรแน่พุ่นน่ะ เบิ่งเอา พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ลิปสติกยายส้มเลือดสมันแต่เลยเลย พุ่นน่ะ ไม่จ๋าไม่จ๋า นี่แหละลิปสติกใส่ ติดดี <laughs> ติดดีติดดีติดทนนานเดี๋ยวมันมีทุกสีอย่างไงวะ เออไอ้ส้มซื้อมา แบบว่า ซื้อมาตุนไว้ อยากใส่สีไหนก็ใส่ เห็นบ่มันเลิศสมันแต่งเนี่ยอยากใส่สีไหนก็ใส่ไปเลยไม่จ๋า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 เห็นบ่ นี่แหละ ความลับที่ไม่ลับก็คือลิปสติกของยายส้ม มีหลายสีนี่แหละ ลิปสติก ไม่ใช่ขายนะเธอลิปสติกฉัน เออ ลิปสติกฉัน นี่แหละ ลิปสติกนี่แหละที่ฉันใช้กินโชว์ที่ฉันไปไหนมาไหนฉันก็ใส่แต่ลิปสติกอันนี้แหละ มันไม่หลุดไงมัน ฉีจูบผัวที่ไหนกับบหลุด มาเลือดสมันแต่งโอ้พี่น้องนี่ละลิปสติกฉันเบิ่งเอา จากสีไหนเป็นสีไหน ชอบสีไหนฉันก็ทาสีนั้นมื้อนี้ทาสีนี่ มื้อรุ่นทาสีนี่ อีกมื้อนึงก็ทาสีนี่เห็นบ่อีกมื้อนึงก็ทาสีนี่มักสีแดงก็ทาสีแดงแดงแป๊ดแป๊ดเห็นบ่สีแดงแดงแป๊ดแป๊ดเห็นบ่มักสีแบบ ม่วงๆก็ทาสีม่วงมักสีแบบม่วงแก่ก็ทาม่วงแก่ม่วงอ่อนก็ทาม่วงอ่อนมีสีเลือดหมูสีเลือดนกมีสีชมพูโอ้ยมีทุกสีพี่น้องเอ้ยมันเลิศสมันแต่นี่ล่ะชีวิตยายส้มนี่ล่ะลิปสติกยายส้มนี่ห้องน้ำคนรวยยายส้มอาบน้ำหัวก็แล้วมันเลิศสมันแต่สิไปเฮ็ดคลิปกินโชว์ บ่ มันมีหยังเฮ็ดอยู่บ้านซื่อๆ มาอยู่บ้านซื่อๆพี่น้องเอ้ยตีหีตีแตกเซฮิตเตอร์ นี่แหละชีวิตยายส้มได้ผัวฝรั่งทำไมมันสบายสุขสบายซะคันกูฮู้ว่ากูได้ผัวฝรั่งสุขสบายปานนี้กูเอาตั้งแต่แม่กูอายุ14 15พุ่นมันจังบ่ลำบาก เออมาพ้อผัวฝรั่งตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ย มันก็ใครแน่อยู่เนาะมันสบายตอนเฒ่า นี่แหละเพิ่นว่าเด็กน้อยนะแต่มันลำบากแต่น้อยเฒ่ามามันสิสบายมันแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย มันแม่นอีหลีก็เลยสอนลูกว่าสู้น่ะเอ้ยสู้น่ะคันสู้อยากสบายคืออีแม่นะสู้ต้องลำบากแต่น้อยลำบากก่อนเฒ่ามาสู้สบายแน่นอนลำบากจังไหนแม่ก็สู้ตั้งใจเฮ็ดงาน เออตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินรับรองเฒ่ามานี่สู้สบายแน่นอนถึงสู้สิบ่มีผัวเลี้ยงสู้สิบ่มีเมียเลี้ยงบ่มีผัวบ่มีเมียสู้ก็ทำงานอยู่ต่างประเทศมันได้เงินทำไปเก็บไปทำกินไปมีส่วนกินส่วนเก็บจังสั่นจังซี่ มันจึงเฒ่ามามันจึงสบายคือฝรั่ง เห็นบ่ฝรั่งน่ะเวลามันเฒ่าว่ามันสบายกันคือหยังนี่ก็ คือจังผัวยายส้มนั่นบ่ เกษียณตั้งแต่อายุ57ปีเดี๋ยวนี้อายุ74ยายส้ม54โอ้ยสบายเป็นเมียฝรั่งแต่มันสบาย ผู้ใดว่าเป็นเมียฝรั่งมันลำบาก เป็นเมียฝรั่งมันสบายสิบอกให้สิตื่นยามไหนก็ได้สินอนยามใดก็ได้สินอนเว็นก็ได้ ตื่นเช้าเฉพาะทำความสะอาดบ้านแค่นั้นทำความสะอาดบ้านจบขึ้นมานอนต่อคือเก่า เอออยากกินหยังก็ได้กินโอ้ได้ผัวฝรั่งมันสบาย เออ อาหารไทยอาหารอีสานอยู่ต่างประเทศนี่หากินง่ายบ่ต้องมีเงินซื้อแม่นบ่พี่น้องมันเลิศสำมันแต่นแท้เดสิบอกให้นี่ล่ะชีวิตยายชมเออ เออ